สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอฮวงจุ้ยดีๆกับสินแสธนกฤต ซึ่งจะขอกล่าวถึงตัวเลขนำโชค เลขทะเบียน ตามศาสตร์ฮวงจุ้ย ที่มีผลลัพธ์เท่ากับเลข เก้า เลข เก้า คือความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า และตัวเลขควรเริ่มจากน้อยไปหามาก เช่น หนึ่ง สอง หก สี่ หก แปด หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด แปด สอง เจ็ด เก้า ซึ่งเลขเหล่านี้นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เลข เก้า ครับ หากไม่ปรากฏเลข ศูนย์ ก็จะเป็นตัวเลขนำโชคที่ดี นอกจากนี้ เรายังมีเรื่องดีๆนำเสนอเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่อยู่รอบตัว เพื่อนำเสนอครั้งต่อไป หากคลิปนี้มีประโยชน์ ถูกใจ ได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆนำเสนอต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สินแสธนกิจขอกล่าวลาก่อน สวัสดีครับ